แม้กลุ่มรองเท้าแตะเนี่ยทำรายการออกมาได้สมศักดิ์ศรีของชาว Teens TV by Teen รุ่นแรกเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่พวกเขานำมาแนะนำเนี่ยน่าสนใจไม่เบาเลยค่ะ ว่างๆเนี่ยนุ้ยจะหาโอกาสไปเที่ยวบ้างนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการที่เพื่อนๆชาว Teens TV by Teen ได้ทำแล้วแล้วก็ง่ายๆค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส โดยพิมพ์คำว่า TK แล้วตามด้วยความคิดเห็นของเพื่อนๆนะคะ ส่งมาที่ สี่แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ค่าบริการครั้งละ สาม บาทเท่านั้นค่ะ และทุกๆความคิดเห็นที่ส่งเข้ามานะคะ ก็จะได้ร่วมลุ้นรับเสื้อยืดสวยๆแบบที่นุ้ยใส่อยู่นี้สัปดาห์ละ ห้า ตัวด้วยกันค่ะ
ข่าวดีสำหรับสมาชิกดิจิตอล TK Park ตอนนี้เราก็มีบริการ Audio Book ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านกันแล้ว ว่าแต่ Audio Book คืออะไรไปดูกัน
Audio Book เนี่ยก็คือเป็นหนังสือที่เปลี่ยนรูปแบบจากที่เป็นหนังสือเป็นเล่มเป็นกระดาษเนี่ยนะครับมาสู่เป็นหนังสือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มีทั้งภาพทั้งเสียงทั้งการเคลื่อนไหวนะครับเพื่อจะสร้างความสนใจให้แก่เด็กและเยาวชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับในการอ่าน นะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ปกครองนะครับพ่อแม่ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะอ่านไปพร้อมกับเด็กๆนะครับเพื่อที่จะสอนเด็กๆได้หนังสือที่เราเลือกก่อนเนี่ยนะครับก็เป็นหนังสือค่อนข้างหายากอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไปหาซื้อที่ไหนก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกับเราพยายามจะอนุรักษ์คุณค่าของวรรณกรรมของหนังสือนั้นๆเนี่ยนะครับไว้นะครับเนื่องจากว่าหนังสือเองหายากเราก็มาทำในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถที่จะ คงคุณค่าเนื้อหาของหนังสือนั้นไว้นะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กส่วนหนึ่งก็อาจจะสัมผัสหนังสือน้อยลงนะครับเด็กส่วนหนึ่งก็ยังยังคงอ่านหรือศึกษาจากหนังสืออยู่เราก็มองว่าเด็กที่ ห่างหนังสือไปไกลเนี่ยนะครับอาจจะชอบหรือว่าติดตามเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตการใช้คอมพิวเตอร์นะครับถ้าเด็กส่วนนี้เนี่ยได้มาศึกษาเรื่องของการอ่านหนังสือที่เป็น audio book บนสิ่งที่เขาคุ้นเคยนะครับคือคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นถึงแม้ในเป็นรูปแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามนะครับซึ่งก็ถือว่าเขาก็ยังได้อ่านได้ความรู้จากหนังสือเหล่านี้นะครับ
ขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือผมก็จะได้รับเนื้อหาของหนังสือมาก่อนผมก็จะศึกษาว่าหนังสือตัวนั้นน่ะ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็สื่อความหมายยังไงแล้วก็จะถึงขั้นตอนการออกแบบตัว character วิธีการก็คือ เราก็ต้อง ทำลายเสียงนะครับคือ เพราะว่างานนี้คือเสียงจะมาก่อนตัว character การ animate นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟังจากเสียงแล้วก็ ทำไทม์ไลน์ให้เท่ากับเสียง
แล้วในตอนนี้เราก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจจากทาง TK Park มาให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกัน นั่นก็คือกิจกรรมเทคนิคการสร้างสรรค์อีบุ๊กครั้งที่สอง
ก็คือโครงการนี้นะคะคือโครงการเอาชื่อเต็มๆนะคะโครงการเทคนิคการสร้างสรรค์อีบุ๊กครั้งที่สองนะคะที่บอกว่าครั้งที่สองนี่แสดงว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้จัดมาแล้วหนึ่งรอบนะคะโดยที่ เรามีการจัดอบรมให้กับอาจารย์ทั่วประเทศนะคะโดยเราจะแบ่งไปตามภูมิภาคต่างๆหกภูมิภาคนะคะโดยที่วัตถุประสงค์จริงๆแล้วคือเราต้องการที่จะอบรมอาจารย์ให้มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาประยุกต์ในการเรียนการสอนนะคะผลิตสื่อในรูปแบบที่ทันสมัยคือในรูปแบบของ อีบุ๊กซึ่งจะเป็นในลักษณะของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจ อีบุ๊กแล้วแล้วก็ เราก็มีเว็บไซต์มาแนะนำกันด้วย นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท TK ขีดอีบุ๊ก ดอท คอม อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะทราบข่าวคราวความคืบหน้าของกิจกรรมต่างๆที่ทาง TK Park จัดขึ้น ก็เข้าไปชมกันได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท TK park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะสำหรับวันนี้นุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อาทิตย์หน้ากลับมาพบกับประตูบานเล็กเปิดสู่ TK Teen ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
The more I see, the less I know, the more I like to let it go.